10 นาทีถ่ายแล้ว
สวัสดีค่ะพี่ FC วันนี้น้องแนนก็จะพามาล่องแพนะคะ ที่กาญจนบุรีนะคะ ถ้าใครอยากมาดูบรรยากาศแบบที่ดีที่สุดนะคะ ตามแม่น้ำก็มาได้นะคะ เนี่ยค่ะ ตอนนี้แพของเราก็กำลังที่จะเดินทางไปยังจุดมุ่งหมายนะคะ <laughs> ซึ่ง จะไปทางแพเนี่ยประมาณใช้เวลา1 ชั่วโมงนะคะ ประมาณชั่วโมงกว่าๆจะให้พูดไทยหรือพูดลาวดีอะ
พูดไทย
น่ากลัวไหมคะ ไหนตากล้อง ดูน้ำนี่ส่องน้ำนี่ตากล้อง
อุ้ย ยานโทรศัพท์ตก
ส่องน้ำรอบแพ อย่าทำโทรศัพท์ตกนะตากล้อง เนี่ยมันแพมันกว้างนะ อันนี้คือชั้น2ของแพนะคะพี่พี่ ย้อนแสงไหมพี่
ใช่ มันโดนแสง
ย้อนแสง เนี่ยมาดูทางนี้กันบ้าง ถ่ายไว้นะคะ
อย่าตกลงไปเด้อ จมเดี๋ยว FC กระโดดลงไปงมเอา
เนี่ยค่ะ คงพี่ FC บอกว่า งมไม่ทันเนี่ย <laughs> งมไม่ทันมันจมไปไหนก็ไม่รู้ เหมือนงมเข็มในมหาสมุทร เนี่ยตากล้องถ่ายไป นั่นแหละให้พี่ FC ดู สวยไหมคะ มาได้นะคะ ถ้ามีตังค์ อันนี้เป็นแพนอนนะคะ แพกินก็อยู่ตรงนู้น อันนี้เป็นชั้น2เนี่ยน้องแนนนอนห้องนี้นะคะ วันนี้มากันหลายคนค่ะ
ไปแขวมันย้อนแสง
มากันหลายคนไม่ต้องกลัว อันนี้ตรงนี้ได้ใช่ไหมไม่ย้อนแสงใช่ไหม
ใช่
พอดีใช้แอปนะคะ ถ้าโดนแสงมันก็จะลอยเลย โอเค
เออเออสวย เฮ้ยวิวดี น่าถ่ายรูปได้ อุ้ยเนี่ยมันอันนี้อ่ะแอปมันไอ้นี่
อ๋อ
ถ่ายกล้องสดน่าจะสวยกว่าอีก อุ้ยสวยมาก
เดินไปข้างล่างไหม
ไปไป
โอเคเดี๋ยวจะพาลงไปข้างล่าง
น้องแนนพาลงไปชม ตะกล่องไหลตกบันไดตายซะเนาะ
รองเท้าไม่ใส่ด้วย รองเท้าไม่ใส่นี่นะคะ ตากล้องถ่ายรอบแบบนี้นะคะ อันนี้ตากล้องมือใหม่นะคะพี่ FC
ตะกล้อง ตะกล้องขี้กากนะคะ
ตากล้องมือใหม่จะบอกให้
เออมาข้างล่างอ่ะสวยแอปไม่หลุด
สวยนะเนี่ย มีสะพานด้วยนะพี่ FC ดูเนี่ยจะมีสะพานด้วยนะคะ
อุ๊ยสวยอ่ะ
สะพาน
อุ๊ยสวยอ่ะ
ล่องแพเมืองกาญ
3 นาทีแหละ
ทางโน้นจะเป็นแพกินนะคะแพกินแพนี้เป็นแพนอนใช่ไหม พูดเองเองอ่ะ <laughs> ไม่นอนได้ไงดูที่นอนพี่บอกว่าเนี่ยที่นอนแล้ว <laughs> ก็จะบอกว่าทำไมพูดเป็นขนาดนี้นะวันนี้ <laughs> ไม่ได้เมาค้างนะไม่เคยกินเหล้า
ยังไม่ได้กิน
แต่ว่าเมารถก็เลยพูดเป็นซะหน่อย
ตอนนี้เมาแพ
แล้วก็
โอ้ย
ที่จริงแบบร่างกายไม่ได้สบายอะไรเลยนะปวดหัวมากตอนนี้ <laughs> กว่าจะมาถึงอ่ะ
เออ อุ้ยแนนน่าถ่ายรูปมากเลยตรงเนี้ย แสงแบบแสงสวยมาก
แต่อย่าตกลงไปก็แล้วกันไม่มีใครงม
หาย
เป็นอะไรที่แบบ ล่องเรือมาหารักสักคน รวยหรือจนให้ใจรักแน่
ผู้ใดร้องเพลง
หารัก
เอาเขาเล่าขายอย่างนั้น
รวยหรือจน เป็นธรรมชาติมากค่ะพี่
โอแมนแล้วสั่งส้มตำให้บ่
ถ่ายไปดูพี่ถ่ายอ้อมๆ
สวยมาก
เย่ โอ้สวยจริงตอนเย็นยิ่งสวยเนาะ
เออ
สวยไม่สวยเราไม่ได้เอาเกิบลงมา <laughs> เดินลงมาเลย
ยางลงมาอีเปิมเนาะ
นี่แต่มันเดินอ้อมได้นะ
ได้
ไม่แต่ไม่กล้าเดิน
เหมือนกันแหละย่านน้ำมากเลยเนี่ยอยู่ได้แต่ในแพอ่ะ
ได้กี่นาทีแล้วอ่ะ
5 นาทีแหละ
เรามาเดินตรงนี้ก็
โอ้ระวังเด้อแขว ไหล
ทางเราใช้ต้องขามากกับประมาณยามแบบว่าหนีตะก้อน
เนี่ยพอมาตรงนี้มันไอ้นี่มันลอยๆหน่อยอ่ะ มันย้อนแสงไงเนี่ย
พี่เนี่ยเราถ่ายทางนี้
อุ้ยสวยมาก ภูเขา
เขาเรางามมากเลย
ระวังด้วยล่ะ
ไม่กลัวอะไร
ทำมือลงไป
เหมือนเราไม่กลัวอะไรนะ
แต่ที่จริงย่านนะ
แต่ที่จริงว่ายน้ำไม่เป็นนะ
แต่ที่จริงย่านนะว่ายน้ำไม่เป็น
เดินเหมือนไม่กลัวอะไรแต่ว่ายน้ำไม่เป็น ก็ยกมือไหว้สิ
อันนี้มุกหรือเปลือกหอยเนี่ย มันคือเปลือกหอย ป๊าดผู้สาวอยู่บ้านใดน้อ
อยู่บ้านซีแมป
<laughs> อุ้ยอย่างสวยอ่ะ
มันก็จะได้กลิ่นของ ไอน้ำนะคะ
อืม บ่แม่นเขาดูดน้ำจากอันนี้บ่ให้อาบ <laughs> คือสิแม่นล่ะ
อยู่ไม่เบานี่คือ
บ่หานอาบน้ำเลย <laughs> คันนะบัดนี้
ก็อาจจะเตรียมน้ำ อย่าไปพูดอย่างนั้นสิ
เริ่มระแวง
เขาอาจจะไปจอดรีสอร์ทให้อาบก็ได้
มันสิมีแขกกระโดดขึ้นมาบ่วะ
มันย้อนแสงไหมนะที่ถ่าย
ไม่ย้อน
สายปิ้งเลยเหรอ
ใช่
โอเคโอเคนี่กันเดี๋ยว